เอาละครับ วันนี้ผมเล่นอีกครั้งหนึ่งนับ เอาคนเดียวด้วย มาเออทันอยู่ทันอยู่ติดนี่เอา เอาเว้ย มาเก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่สาม สองหนึ่งเย้เอาอีนี่โอ้ เดี๋ยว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  ไม่ดีเลย วันนี้ ผมจะมาใช้ ขี่รถไปเองเด้อเอาไปเลย ไปไหนก็ไปอืมไปเลย กูจะขี่รถแทนนะ แบนมันแน่ นี่อันนี้ มาขัดรถ รถตู้ละ สีฟ้าอีก สีฟ้าเงางาไม่ได้เลย ขาดสามทีใช่ไหม นี่ตั้งใจทำซะ อืม โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ฮะ ช่างมันเถอะ อย่างแรกต้อง ติด นะฮะ เอาล้อเล็กดูวันนี้ล้อเล็กก่อน ประกอบทุกอย่างหมด นี่อะไรไว้ปิดตรงไหนวะ จะบอก ไหนวะ นี่เหรอ ติดตรงหน้ารถนี่ ใช่แหละนี่ ติดนี่ แบบแบบเดียว อืม เนี่ยตรงไหนตรงนู้นโอ้ ติดนี่ ไปดูเพื่อนดิเพื่อนยังอยู่ แต่เขาไม่ได้กินอาหารกำลังตุย ต้องขัด ขัดให้ได้เลยวันนี้ เออ ขัดขัด วันนี้จะได้วะเนี่ย จนกว่ามันสะอาดเลย เอออะไรวะ อะไร อะไร กดกดอะไรช่างมันเถอะ อีดอีดไม่ได้หรอ อีตรงนี้ นี่ ได้ไหม มันจะได้นะ เย็นได้ได้ เก็บของได้เยอะเนี่ย วันนี้มาเติมน้ำมันครั้งแรกในชีวิต มาดูกันว่าจะได้ไหม อือหือ นี่กินกินแอปเปิลก่อน เดี๋ยวหิว อืมเอา เครื่องยนต์เอา เอาเอาเติมนี้ก่อนแล้วก็ได้ อือนี่เอาฝาหลุดอีก ไหน โอ้ยโอ้ย นี่ เหมือนเดิม อันนี้นะ แต่ เขาใช้อันนั้นนะแต่ผมใช้นี้ อืม ไหนนี่ใช่ไหมติดนี่ติด อะไรเนาะกินกล้วยก่อนบัดทางชีวิต เออนะ นี่เหรอเฮ้ย เช็ดเช็ดถูถูหน่อย มันจะใช่เลย อือ มาใส่โลกกันเลย ได้ละมาใส่เครื่องยนต์กันเลย เออไหนเนาะเออเครื่องยนต์นี่ เออจำได้แล้วว่าอยู่ไหน นี่ นี่ เอาอันนี้ให้ได้ก่อนเออได้ไหมเนี่ย โอ้ยอยากอึ้งมาละได้ละได้ละ นี่ครับเอาอ้อยเลยเท่าไหร่ อ้อยกี่แบบอ้อยเต็มไหม ต้องดูต้องดู ไหนเอ้ยจะดูอ้อยเว้ย เขียนละ โอ้เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวขี่ไม่ได้ตามใจดึงดึงเนี่ย เฮ้ยจะมืดแล้วหรือเปล่า อือหือ ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนบอกผมด้วย วางไปเปิดประตูกัน อือ นี่ใช่ เออเอ้ยเออได้มันเออได้อยู่ เออได้ไหมใส่ตรงนี้ที่เขาสอนเออเออเออ ติด ไม่ได้เติมโอ้ย วันนี้วันนี้เป็นวันดีหรือวันร้ายเนี่ย เออใส่ติด ได้ไหม โอ้ย ไม่ได้ขี่ เออได้ไหมเนี่ย เออได้อยู่ได้อยู่ สองล้านชั่วโมงผ่านไป อุ้ยได้ไหมเนี่ย อุ้ยไว้นี่แหละ เอ้ยเอายากจริงๆเออเออมา ทำไมพี่เขา ทำง่ายแล้วอันนี้อะไรอีกโอ้ย บ้านี่ ไอ้บ้ามันกระโดดทำไมวะ ติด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 โอ้ย อืมอืมกระโดดได้เลยเลย อืม เดี๋ยว โอ้ยนี่ก่อนเออ อืม น่ารำคาญจริงๆ อืม เอ้ยเข้ารถตู้ก่อน รถตู้จับเด็กเกเรมันกระโดดทำไมวะเอ้ย อืม เออมา ดึงมาอะไรวะ วันนี้วันวันไลฟ์ของผมอะ ออกดีกว่าเขาก็ออกมาแล้วเขา